สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมนะครับมาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถสวยๆนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับว่าวันนี้นะครับบอยได้พามาดูรุ่นอะไรบอยรบกวนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ไม่พลาดรถสวยๆนะครับผมก่อนอื่นบอยแจ้งก่อนว่าสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถซื้อรถกับบอยชาโคได้นะบอยมีบริการจัดไฟแนนซ์หนึ่งที่นะครับส่งรถถึงบ้านนะครับและที่สำคัญเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องห่วงครับได้รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอ่ะมาดูกันว่าบอยพามาดูรุ่นอะไรวันนี้นะครับ นะครับด้านข้างของบอยนี่เลยครับตัวนี้เป็นเจ้าตัว Ford Ranger XLT นะครับรุ่นนี้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับและรุ่นนี้ก็จะเป็นล็อตหลังๆแล้วนะล็อตสุดท้ายแล้วนะถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจในรุ่นของ XLT สี่ประตูนะครับก็รีบติดต่อเข้ามาหาบอยชาโคแล้วกันนะครับรุ่นนี้นะครับที่บอยมารีวิวนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทส่วนเกียร์ส่วนเกียร์ออโต้นะราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับรุ่นนี้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับส่วนแรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์หกสปีดนะครับผมมาดูกันว่าบอยได้แปลงโฉมมาให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ ด้านหน้าที่เห็นได้ชัดเลยครับเป็นกระจังหน้าเหล็กว่าเป็นกันชนหน้าเหล็กแบบ Hamer นะครับแบรนด์ Hamer เลยครับจุดเด่นของเขาก็จะมีในเรื่องของหูลากสีแดงนะครับแล้วก็มีไฟ ตัดหมอกนะครับที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับผม ให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของหูจับหูยึดเขาก็เป็นสีแดงนะครับตัวแข้งด้านล่างก็จะเป็นสีแดงด้วยนะครับ ก็แบรนด์ Hamer ก็ดูจุดเด่นก็ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมตามมาต่อด้วยในเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับก็จะมีตัวหนังสือ F O R D ตัวนี้นะครับฟอนต์ตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำตัดขอบแดงนะครับพร้อมกับไฟยาวให้ด้วยนะครับสามเส้น แบบนี้เลยนะครับก็ดูครบๆหล่อๆไปเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งไว้ได้อัปเกรดในเรื่องของไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบมัสแตงนะครับก็จะมีในเรื่องของไฟวิ่งแบบนี้แล้วก็มีคีบสามคีบให้นะครับและส่วนลูกแก้วด้านในนะครับลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับแล้วตัวกรอบนะครับที่เห็นเป็นขาวๆตัวนี้นะครับโคมด้านในสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นกลมแบบนี้หรือจะเป็นเหลี่ยมก็ได้นะครับลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนก็แจ้งบอยมานะครับแล้วก็เสริมเติมแต่งในเรื่องของข้อไฟหน้านะครับเพื่อให้ดวงตาดูเด่นชัดแล้วก็หล่อมากยิ่งขึ้นนะครับผมเยี่ยมเลยนะครับ มาที่ด้านบนบ้างนะครับด้านบนก็จะเป็นในเรื่องของสกู๊ปฟิตนะครับที่เต็มฝากระโปรงนะครับสกู๊ปฟิตตัวนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสัตว์นะครับก็จะมีทั้งแรดแบบนี้หรือว่าเป็นม้าหรือเป็นกระทิงลูกค้าก็เลือกเอานะครับสีก็เลือกได้เช่นเดียวกันลูกค้าเลือกเป็นสีแดงก็แบบนี้นะครับหรือจะเลือกเป็นสีอื่นก็แจ้งบอยมานะครับผม เด่นชัดไปเลยนะครับมาด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นคิ้วล้อแบบหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับอันนี้ลูกค้าหลายท่านถามกันมาเยอะมากครับว่าได้เจาะกับตัวรถไหมอันที่ยึดกับตัวรถจริงๆก็คือบอยจะยึดใต้นะครับใต้บังโคลนด้านล่างอันนี้ทำให้เวลาวิ่งแล้วไม่หลุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของด้านบนนะครับเขาจะแปะด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็จะเก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีเลยนะครับ มาถัดกันที่แม็กยางกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กยอดฮิตนะครับ เป็นแม็กดอกไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก นะ ยางก็จะยางก็จะเป็นอ่ายาง Monster นะครับ Monster เอ ที สาม ขนาดยางเป็น สองหกห้า นะครับ เจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นะครับ ลูกค้าก็ชอบลายไหนบอยมีแม็กให้เลือก แล้วก็อย่างยางก็เช่นเดียวกัน ก็จะมี Monster Maxxis แล้วก็ Hankook ลูกค้าก็เลือกออกมานะครับ เติมด้านข้างอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของครอบแก้มนะครับ จริงๆ ถ้าไม่ครอบแก้มรุ่น XLT นะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะ อันนี้บอยได้ครอบให้นะครับ รุ่น XLT ก็จะมีในเรื่องของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นปรับเลนไฟฟ้าด้วยนะนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเป็นคนดีไซน์ชื่อดีไซน์อะไรพวกนี้เองเลยนะครับ ลูกค้าจะดีไซน์แบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาเป็นแบบที่บอยส่งให้ก็ได้ครับ บอยมีให้เลือกกว่า สี่สิบ ลายนะ ชอบแบบไหนก็แจ้งบอยได้นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของครอบนะครับเบ้าเบ้ากันรอยนี่บอยก็แถมให้ทุกคันอยู่แล้ว เบ้ากันรอยในเคสปกป้องในเรื่องของการเป็นรอยไม่ว่าจะเป็นเล็บหรือแหวนเนี่ยชอบทำให้เบ้าตัวนี้เป็นรอยนี่บอยก็ครอบให้นะครับ ด้านบนก็ในเรื่องของคิ้วกันสาดตัวนี้ก็มีให้ครบเลย มีทั้งหมด สี่ ชิ้น เดิมๆจากโรงงานจะไม่มีคิ้วกันสาดนะ อันนี้บอยติดให้นะครับ เมื่อยามหน้าฟงหน้าฝนเนี่ยลดกระจกลงมานิดนึงนะครับ ฝนก็ไม่สาดเข้าแล้วก็คือคิ้วกันสาดนั่นเองนะครับ ด้านบนก็ในเรื่องของราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้ก็แปะเพื่อความสปอร์ตแล้วก็สวยงาม เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ การใช้งานบอยไม่แนะนำให้ไปโหนเล่นหรือว่ายึดรัดของนะ เพราะว่าโอกาสหลุดมันจะมีแต่ถ้าแปะอย่างนี้วิ่งวิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะ แปะเพื่อความสปอร์ตแล้วก็สวยงามเท่านั้นเองนะครับ ด้านข้างก็จะมีในเรื่องของข้อฝาถังให้นะครับ สเปคการเติมน้ำมันของเขาก็จะเป็นดีเซลนะ สามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด นะครับ บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ ส่วนสเปคบรรทุกของเขาก็จะบรรทุกอยู่ได้อ่า หนึ่งจุดสาม ตัน หรือตัน ห้า ก็ได้นะครับ เดิมๆไม่ต้องเสริมแหนบด้วยนะครับบรรทุกได้เยอะทีเดียวเลยนะครับ ด้านหลังที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายคลิปบอยทำให้ดูแล้วว่าแบรนด์ Outlander ที่ไม่มีตะแกรงเป็นแบบไหน แบบนี้มีตะแกรงนะครับ ก็จะเป็น Outlander แบบแขนยาว ข้อดีก็พาดของรัดของได้ถึงด้านหลังนะครับ เสริมขึ้นมาลูกค้าอยากได้ตะแกรงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สามารถติดตะแกรงแล้วก็สามารถใส่สัมภาระด้านบนได้นะครับ เวลาไปเที่ยวไปป่าไปแคมปิ้งก็สามารถบรรทุกด้านหลังได้เลยนะครับ หล่อเลยคันนี้นะครับ ตามด้วยมีไฟหน้าแล้วก็ต้องมีไฟท้ายแบบตัว J นะครับ อันนี้ตัว J นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์นะฮะสัญลักษณ์เป็นตัว J นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี ให้ ตัวนี้ก็หล่อเลยครับ เสริมขึ้นมาฝาท้ายก็เป็นกาบท้ายที่มีสัญลักษณ์คำว่า F O R D ตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้นะ อันนี้จริงๆบอยแนะนำให้ลูกค้าเป็นสีแดงเหมือนข้างหน้า แต่ลูกค้าไม่เอา ลูกค้าบอกว่าขอเป็นสีดำแล้วกันบอย อ่ะจัดให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นกันชนท้ายของ Outlander นะ อันนี้ก็เป็นตัวท็อปของแบรนด์ Outlander นะครับ ตัวท็อปยังไงนะครับ ก็จะมีในเรื่องของมีหูแดงนะครับ หูแดงต้องมีอยู่แล้ว ในเรื่องของสปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์ไฟถอยให้เป็น แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับตุ้มลากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Outlander นะครับ ตัวนี้ก็ของแบรนด์ Outlander จะมีข้อเด่นคือในเรื่องของกันชนด้านข้างเขาเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการโอบด้านข้างนะครับ เวลาลูกค้าถอยหลังหรือเฉี่ยวชนกลัวจะเฉี่ยวชนด้านข้างตัวนี้ก็จะ support ให้ก่อนนะครับผม อีกอย่างหนึ่งในรุ่นของ XLT นะครับจะไม่มีกล้องมองหลังนะ แต่จะมีเซ็นเซอร์มาจากโรงงานให้แล้วทั้งหมด สี่ จุดเลยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้บอยเอามาติดจากอันเดิมนะครับบอยถอดออกมาเอามาติดใส่กับกันชนใหม่ ก็ทำให้ในเรื่องของการกะระยะแล้วก็เสียงที่ยังเพราะเหมือนเดิมนะ แม่นยำด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้สำหรับสายเหล็ก หรือว่าสายออฟโรดที่คุณผู้ชายไม่ว่าแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงขับรถฟอร์ดกันเยอะแล้วนะท่านใดนะครับสนใจนะครับที่อยากจะได้แต่งแบบนี้นะครับ ย้ำนะครับ XLT สี่ ประตูล็อตนี้จะเป็นล็อตหลังๆแล้วนะ ลูกค้าท่านใดอยากจะได้รีบจับจองเข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์มาให้ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ